ไมค์ ภัทรเดชปลื้มเพตรานฤมิตเปิดตัวแรงพระเอกไมค์ ภัทรเดชพูดถึงกระแสตอบรับของละครเพตรานฤมิตละครรักฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ทุกคนรอคอย กับการ return มาพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นมุกดานรินทร์รักว่า สำหรับตัวผมได้ดูละครตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเพราะวันแรกที่ออกอากาศมีงานเลี้ยงปิดกล้องละคร เพตรานฤมิตพวกเรานักแสดงและทีมงานเลยได้ไปดูละครร่วมกันบรรยากาศการดูละครเลยสนุกมาก นั่งดูไปเชียร์กันไปเชียร์เหมือนเชียร์มวยเลยคือใครออกมาก็เฮเป็นบรรยากาศการดูละครตอนแรกที่สนุกจริงๆครับ ที่สำคัญคือเราดูพร้อมกันทั้งในทีวีและไลฟ์สดทำให้เราเห็น feedback ของผู้ชมที่เขาคอมเมนต์ เข้ามาตลอดผมต้องขอบคุณแฟนละครด้วยที่ชื่นชอบละครแล้วก็แซวผมด้วยว่าชอบนมคุณหลวง นมคุณหลวงกระดิกหัวเราะคือฉากนั้นเป็นฉากที่ผมเดินออกมาแล้วเอามือไปไขว้หลังพอดี กล้ามเนื้อเลยเกร็งนิดหนึ่งคนดูก็ตาไวกันมากๆแล้วก็เอามาแซวกัน ผมทำการบ้านหนักจริงๆสำหรับการทำงานละครเรื่องนี้ เพราะทั้งเรื่องของภาษาเรื่องของกริยาท่าทางทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมมากการที่ทุกคนมี feedback กลับมาว่าชอบตัวละครนี้ ก็ทำให้หายเหนื่อยครับ